สวัสดีค่ะ แก้ม วิชญาณีค่ะ สำหรับเมนูที่แก้มอยากกินมากอีกครั้งหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเมนู ตะกร้ามหาสมุทรค่ะ เพราะว่าเป็นเมนูในฝันและเป็นเมนูที่อยู่ในใจแก้มมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ มันเหมือนไก่ผัดเม็ดมะม่วง ผสมกับพวกซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยมันแปลกสำหรับเราเนาะตอนเด็กตอนนั้นเนาะมันเป็นตะกร้าแล้วมันก็เป็นตะกร้าที่ทำมาจากน่าจะเป็นเผือกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราคิดว่ากินไม่ได้จ้าเราก็คิดว่ากินแค่ตรงนั้น แต่พี่เจ้าของร้านเดินมาบอกว่า ลูกกินได้ค่ะ คุณพระมันเซอร์ไพรส์มันว้าวมาก เราก็เลยแบบถูกใจเมนูนี้มาก อยากจะฝากเชฟเอียนนะคะ แก้มขอทานเมนูนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ กราบขอร้องค่ะ ขอให้กินได้ทั้งจานเลยนะคะ คราวนี้ทั้งจานนะคะ ทั้งจานเลยค่ะ ขอร้องค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม ร่วมกับ บริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทจิ้วหวดจำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ สนับสนุนโดยด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สามสิบ นาทีต่อจากนี้ผมว่าคุณผู้ชมพลาดไม่ได้เลยนะครับ กับการติดตามเมนูที่สุดแสนอร่อยของเหล่าซุปตาบันเทิง จากทั่วฟ้าเมืองไทยกับรายการ The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝันครับ เมนูเหล่านี้จะรังสรรค์โดยเชฟเอียน
ครับ
เชฟดังระดับโลกของผมนะครับ เราปฏิบัติการกันในครัวใหญ่ครัวเตก้า ร่วมสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวนะครับ
โอ้พี่แซ็คครับวันนี้ผมตื่นเต้นมากเลยครับ
ตื่นเต้นเลยเหรอครับ
วันนี้แขกรับเชิญของเราครับ สาวสวยหน้าคมนะครับ เป็นสาวใต้
อ่า โอ้
เสียงทรงพลัง
อ้าว
จะวางไมค์วันนี้จะมาทำอาหารคู่กับเราครับนี่
โอ้โหงั้นเธอเป็นใครแล้วครับ
อืมไปชมกันเลยครับ
ดูเลยครับ
สวัสดีค่ะ ให้เกียรติเชฟเอียนอย่างสูงค่ะ วันนี้นะคะ มีแว่นมานะคะ
อ๋อ
จุดนี้ กินได้เลยนะคะที่จริงอ่ะ
อ่า พบกับน้องแก้มเดอะสตาร์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแก้ม
สวัสดี
อ๋อ
ดีค่ะ
อ๋อนางนางงาม
สวัสดีครับนะคะ
มี
ช่วงนี้
ใช่
นางงามมาในรายการ
ยังอยู่ในช่วงแบบว่าหนูกำลังอินอยู่นะคะ
อื
อ๋อเดี๋ยวเชิญตรงนี้นะครับอ๋อ
<laughs> สวัสดีพี่ๆค่ะสวัสดีเชฟค่ะ
มสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับน้องแก้ม
สวัสดีค่
ครับ
โอ้โหนอกจากเสียงเพราะแล้วยังมาสวยด้วยนะครับ
ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
อืม
หนูแต่งหน้ามาเต็มที่มากเลย
อืม
เชฟเอียนทำทั้งที
อ่ะ
หนูก็เลยคิดว่าคุณพระเราต้องแต่งตัวให้เกียรติสถาน
นะ
จัด
ที่
อืม
เต็มอ๋อ
ถูกต้องค่ะ เพราะนี่คือ
อืม
เดี๋ยว
สามร้อยหกสิบองศา แก้มติดตาม
<laughs>
อ๋อ
ค่ะแก้มติดตาม
ขอบคุณครับมาที่เรื่องของคุณดีกว่าแหมคุณให้เบาะแสไว้หลายอย่างนะอะไรบ้างเบาะแสของคุณอ่ะ
ค่ะ ก็เป็นตะกร้านะคะ เป็นเหมือนกับเผือก
อ่า อ่ะ
อืม
แล้วข้างในเนี่ยมีคล้ายๆไก่ผัดเม็ดมะม่วง
อ
อ่า
แต่เราอะรู้สึกว่ามันเป็นเมนูในฝันในในในสิ่งที่เรารู้สึกกินมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าหนูไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยจะถูกรังสรรค์ยัง
ืม อื ม
อ่า
ไง อยากกินได้หมดเลยอะค่ะ ใช่
อืมแบบนั้นนะครับ
<laughs> สงสารเชฟจังเลยอะ
นั่นแหละสิ
ไม่ต้องสงสารเลยครับจริงๆฟัง
อืม
story แล้วนะครับก็รู้ทันทีว่าเมนูนี้เป็นเมนูอะไร
อ่า โอ้
อืม
จริงๆก็คือผัดโหงวก๊วยเง็กเซียนโหงวแปลว่าห้า
อ่า
ครับก๊วยเนี่ยก็คือผลไม้ก็คือเหมือนกับผัด
ค่ะ
อืม
ผลไม้ทั้งห้า
อ๋อ
นะครับ อย่างที่แก้มได้กินมานะครับเป็นเผือกใช่ไหมครับ
อ่ะ
ใช่
จานเป็น
ตะกร้า
ค่ะ
เผือก
เผือก
ใช่ค่ะ
อ่า
ผมมี advance กว่านั้นครับผม
ว้าวโอ้โ
คุณพระ
เป็นตะกร้าที่แบบว่าเหมือนตะกร้ากินได้เหมือนกันครับ
ห อ๋
เฮ้
นี
ย
อ่
เฮ้ยตื่นเต้นค่ะ
เออ
อันนี้
งั้นงั้น
นะ
จริง
ชื่อเมนูมันจะเป็นชื่อเมนูว่า
ก็ผัดโหงวก๊วยเง็กเซียนครับ
ๆ อ
อ๋อื
ม
ถึงว่าเธอต้องแต่งตัวแบบนี้มาเลยนะ
ใช่
ใช่ หนู หนูทำดี
ฮ่า เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าผัดโหงวก๊วยเง็กเซียนของเชฟเอียนนั้นจะทำให้น้องแก้มนั้นได้ทานเมนูพิชิตฝันอย่างที่ตั้งใจมาที่ The Big Kitchen หรือไม่ช่วงหน้ามาติดตามกันครับ
เย้
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทองกลับมาชมกันต่อในเบรกที่สองซึ่งวันนี้เชฟเอียนจะพิชิตฝันแก้มในเมนูผัดโหงวก๊วยเง็กเซียนและนี่คือส่วนผสมทั้งหมดของเมนูนี้นั่นเองซึ่งเมนูนี้จะมีเทคนิคอะไรบ้างรวมถึงเชฟเอียนจะเริ่มขั้นตอนการทำตะกร้าด้วยวัตถุดิบอะไรที่จะเซอร์ไพรส์แก้มไปจับตาดูกันเลยครับ
เมนูนี้จะมีทั้งหมดวิธีการทำนะครับ
ค่ะ
สามอย่างนะครับมีทอดมีผัดแล้วก็มีอบ
ครับ อ่
โอ้
อืม
า
โหเขามีหลายขั้นตอนนะคะ ตะกร้าล่ะคะ
อ่านี่
อ่า
ตะกร้า
ครับเราจะเริ่มกันก่อนเลยก็คือเราจะอบตะกร้าเรา
ตะกร้าตะกร้า อ๋อ
อ๋อ
ใช่ครับผมวันนี้นะครับเราจะใช้เป็นแป้งพัฟเพสตรีนะครับผมก็เลยจะทำตัวแป้งก่อนนะครับอย่างแรกเลยนะครับเราก็จะทำตัวฐานแป้งก่อนผมก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวเหมือนกับเป็นพิมพ์นะครับเพื่อต้องการที่จะตัด
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมทางบ้านไม่ค่อยได้เห็นแก้มใส่
อืม
ไม่ใส่ออกสื่อเท่าไหร่ค่ะ
แว่น อ๋อ
ปกติ วันนี้ก็รับบทอาจารย์ได้เลย
อ๋อ
อื
นะคะ
ให้เกียรติเชฟเอียน
ม
ให้เกียรติเชฟเอียนอย่างสูงค่ะ
<laughs>
วันนี้นะคะ มีแว่นมานะคะ
อ๋ออ่ะ
<laughs> เปล่าค่ะ เดี๋ยวหั่นมือตัวเองขึ้นมาแล้ว
อ๋อตรงนั้นสำคัญ
ไม่ได้ค่ะ
แย่เลย
กว่า
ใช่
ใช่ไหมครับ
อ่างั้นเชิญน้องแก้มน้องแก้มจะเป็นแม่ครัวโชว์ให้เราด้วย
ค่ะ หั่นให้เป็น อืม หั่นให้เป็นยังไงดีคะ
อ่า
เราแค่ให้เป็นเอ่อเป็นลูกเต๋านะครับเป็นหั่นสี่ได้ครับผ่าครึ่งสลับผ่าครึ่งอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้จะเสร็จเรียบร้อยส่วน
อ๋อ โอเค ได้ค่ะ นะคะ
ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ
มือล้างแล้วนะคะ มือล้างแล้วนะคะ
อ่าฮะ
ครับของส่วนของแก้มก็คือหั่น
สมหวังค่ะ
สมหวังนะครับส่วนของผมก็คือหั่นพุทราจีนนะครับเชื่อมด้วยอ่า
ค่ะ อืม
อ่า
แค่นี้เราก็กินได้แล้วนะคะจริงๆไม่ต้องไปผัดไม่ต้องอบอะไรเลย
ใช่ใช่ อ่า
นะครับช่วงนี้เราก็หั่นเป็น
เชฟไม่สนใจเลยอะว่าพูดอะไร
อืม
แผ่นเรียบร้อยแล้ว
นู่นไปแป้งแล้วค่ะ
นะครับเราก็จะเจาะนะครับใช้ส้อม
อ๋อ
เพื่อต้องการที่จะให้เวลาเขา อบเขาแล้วเนี่ยครับเขาจะได้พองขึ้นมาแล้วก็จะมีเหมือนกับรูอากาศที่ถ่ายเทนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วต่อด้วยที่ egg wash นะครับแล้วก็จะทาวงรอบนอกเพื่อต้องการที่จะทำให้เขาเป็นเหมือนกับ ตะกร้าขึ้นมานะครับ
อ
อ๋อนี่
มีชั้นอีกชั้นหืนึ่ง
ม
ไง
ขายแล้วนะคะ
เราก็จะนำแป้งนะครับ ตัวตะกร้าตัวนี้อบ นะครับใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
ค่ะ
นะครับเพื่อต้องการที่จะอบให้เขาฟูขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำอบ เตาที่ สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส
อ่า
อื ม
นะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
ค่ะ โอ้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นใช่ไหมคะเชฟ
ใช่ครับประมาณนี้ไม่เกินไปกว่านั้นนะฮะเสร็จแล้วนะครับมีหั่นนี้ต่อนะครับเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
อ๋ออันนี้เชฟลองเลยค่ะ เชฟลอง
ครับอันนี้ก็คือ พริกระฆังนะครับหรือพริกหวานนะครับนะครับ
ค่ะ กลิ่นมาแล้วนะคะ รู้เลยว่าเป็นพริกจริงๆ
อืม
<laughs> อันนี้คือให้หนูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ได้สิคะ
สองอันที่สาม
เราไปลองกันเลยค่ะ อ่าหั่นเสร็จแล้วนะคะ
อื มเก่งมากโอ้
ไม่น่าเชื่อค่ะ ถ้าไม่เห็นเชฟทำก่อนก็ทำไม่ถูกนะคะบอกจากใจ
อ่า
ผมก็จะใส่
อันนี้อย่าไปสนใจมัน
ดี
น้ำมัน
<laughs> อ๋อดีเหรอครับ
ค่ะดีแล้วค่ะ
อืม
เขาก็เอ่อกุ้งยิงกุ๊กกิ๊กกันสองคนนะครับเออแล้วก็ปล่อยให้ผมทำอยู่คนเดียว
เพราะว่าเชฟไม่คุยกับหนูค่ะ
จริงๆเราใช้แค่สองชิ้นนะครับ
เชฟ เชฟ
พี่แม็กหั่นทำไมเยอะแยะขนาดนั้นเปลืองของหมดเลย
เหงื่อแตกเลยนะเนี่ยหั่นขนาดนี้เนี่ย
โอเคโอเคเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
อ๋อ
เขาก็จะหวานๆหน่อยนะคะใช่ไหมคะ
แล้ว
ตอนนี้ดีเลยสองคนใส่ถุงมือนะครับเดี๋ยวเอาอ่าเดี๋ยวผมจะช่วยทำ
ค่ะ
งั้นพี่แซ็ก กับแก้มทำกุ้งก็แล้วกันผมทำปลาหมึกดีไหมครับ
อ่า
ครับผมผมก็จะลอกตัวที่เป็นครีบเขาออกนะครับ
อ่า
พอหลังจากนั้นแล้วผมจะนำมาล้างนะครับตัวปลาหมึก
ตอนนี้นะคะ
ผมก็จะหั่นปลาหมึกนะครับเป็นวงๆนะครับ เพื่อนำมาชุบแป้งทอดนะครับ
อืม
อีกสักเดี๋ยวต้องขอ แป้งฉลากทองนะครับ
อ่าแป้งทอดกรอบ
ครับ
ตาฉลากทองนะครับ
โอ้ยหอมอ่ะ
ตอนนี้ครับผมก็จะหั่นปลาหมึกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ใกล้เข้ามาเสร็จแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมก็จะหมักนะครับเกลือกับปลาหมึก นะครับเพื่อให้มีแบบว่า รสชาติ
ค่ะ
อืม
เค็มเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นแล้วผมก็จะทำน้ำเอ่อเป็นแป้งตัวแป้งชุบแป้งทอด
ค่ะ
ผมจะใส่พริกไทยเล็กน้อย
ค่ะ
นะครับเพื่อให้มีแบบได้รสชาติ ในแป้งที่เราจะชุบแป้งทอด
อืม ค่ะ
แล้วก็จะขอพี่แซ็กนะครับเป็น
ครับ
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ แล้วก็
ว้าว
จะใส่เพิ่มความ
เข้มข้นใช่ไหมคะ
ครับความเค็มด้วยนะครับใน แป้งของเรา นะครับ ใช้น้ำเย็นนะครับเพื่อต้องการที่จะให้แป้งเนี่ยเกาะตัวเหนียวนะครับ
ค่ะ
<coughs>
อืม
ได้แล้วนะครับผม
ว้าวเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว อ่า
ปังมากถอยก่อนหนึ่ง
อืม
<laughs>
อ๋อ
ตอนนี้เราก็ได้ปลาหมึกมาแล้วนะครับ
อ่า
กุ้งนี่ใกล้เสร็จแล้วครับ
อันนี้หนูไม่ต้องหั่นอะไรหนูขอถอดนะคะ
ครับจะได้โชว์สวยอ่า
ได้ค่ะเอาใส่แว่นไม่ดีเหรอคะ
เอาสวยอีกแบบหนึ่ง <laughs> อ่า
หยอกหยอก <laughs> โอเค ปลาหมึกแล้วแล้วกุ้งก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะตอน
อ่า
ครับตอน
นี้
ก็คืออบแล้วก็ทอดแล้ว
นี้ก็จะมี ครับตอนนี้ก็จะมีพริกนะครับ
อ่า อ๋อยังมีพริก
พริก
เป็น
อีกนะฮะ
แห้งนะคะ
พริกแห้ง
อ๋อใส่ไปในน้ำมันเดิม
ก็คือไปผัดต่อในน้ำมันเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
ใช่ก็จะจะทอดนะครับผม
เราลงแค่แป๊บเดียวเหรอคะเชฟ
แป๊บเดียวครับผมจะเห็นว่าสีเขาเปลี่ยนแล้วนะครับถ้าไม่งั้นจะอาจจะไหม้จนเกินไป
ค่ะสีเขาจะเข้มขึ้นอ๋อ จุดนี้หืมกินได้เลยนะคะที่จริงอ่ะ
อ่า
<laughs>
<laughs>
หุยหอมมากอ่ะ
นะ
หอมจริงๆค่ะ
คราวนี้นะครับก็จะถึงขั้นตอนการผัดก็จะมี
เอาอะไรลงครับ
น้ำมันนะครับลงไปใน
อ๋
ผัก
อ๋อใส่ตรงนี้เหรอครับ
อ
ครับผมถ้าสมมติใส่น้ำมันก่อนตอนนี้เนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวกระทะไหม้
อ๋อ
อืม
น้ำมันไหม้ก่อนนะครับผม
อ๋อเทคนิคอยู่ตรงนี้นะครับต้องใส่พร้อม
มันอย่างนี้
ครับผม
กัน ขั้นตอนที่หนึ่ง
ว้าว
นะครับเราก็ใช้โงก๊วย
โง่กล้วย
โงก๊วยจะลงไป
ครับ
ผลไม้ห้าอย่างนะคะภาษาจีนโหงก๊วยค่ะ
อ่า อ่า
ครับผม
ลงไปแล้วนะคะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมคะกลิ่นดีมาก
อ่า
อืม
พุทราอีกครับเชฟพุทราอีกอันหนึ่ง
พุพุทราละคะพุทรา
พุทราเราขอใส่สองชิ้นนะครับเพราะว่า
เชฟอ่ะ
เชฟหยอกค่ะ
อ่า
นี่
อ่าเห็นไหม
ใส่หมดเลยค่ะ
ต้องใส่หมดแก้ม
ถูกต้องค่ะ นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นเหล้าจีน
เหล้าจีน
เหล้าจีน
นะครับผม
เหล้าจีน ก็ไม่ต้องใส่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าให้เพื่อความหอมค่ะ
ครับผม
อ่า
ใช่ครับ ใส่พริกไทยเข้าไปนะครับ
อ่า
น้ำตาลเล็กน้อยนะครับไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าจริงๆเรามีพุทราเชื่อมอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะมี
า
หอยซินซอสก็จะให้ความหวานเหมือนกันนะครับ
อืม
ช่วยอ่ะอืมอ๋อ
แก้มดูแก้มศึกษาค่ะ ทำได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งแต่เราต้องแบบว่าเรียนรู้ก่อนทุกเรื่องเลยนะคะ
อ่า ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
พี
ค่รับ
แซคผมขอซีอิ๊วขาวหน่อยได้ไหม
ซีอิ๊วขาวสูตร
ซีอิ๊ว
ครับ
หนึ่งนะครับ
ขาวนะคะ
ขอบคุณครับ
อืม ตื่นเต้นจัง
อืม
กลิ่นแบบ
ใช
ฟุ้งมากเลยนะคะ
่
อุ๊ย
อ่า
เยอะมากเลยนะคะเนี่ย
ปลาหมึกลงไปแล้วอ่าต่อ
นะครับ
เครื่องเขาแบบแน่น
ไปเป็น อ่าต่อไปเป็นกุ้งแล้วแก้ม
กุ้งครับผม
ๆโอ้ my god
ดูดิ
เชฟก็คือใจดีอ่ะทำให้หนูเอากลับบ้านด้วยอ่ะ
อ่า อืม อืมโฉดโทษครับ
รสมาก
แม้เชื่อแล้วครับว่าน้องแก้มของเราชอบเมนูนี้จริงๆ ซึ่งเมนูนี้เป็นเมนูสไตล์อาหารจีนที่เชฟเอียนรวมขั้นตอนทั้งอบทอดผัดไว้ในจานนี้ และเมนูก็ใกล้เสร็จแล้ว ยังไงเดี๋ยวพักกันสักครู่ แล้วช่วงหน้าจะกลับมาดูหน้าตาของจานนี้กัน อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทอง ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง สเปรย์น้ำแร่วีริน มาถึงช่วงสุดท้ายของ The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝันกับเมนูผัดโหงวก๊วยเง็กเซียน ซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาที่เชฟเอียนจะโชว์เทคนิคการจัดจานอย่างอลังการ ไปจับตาดูอาการของน้องแก้มกันว่า วินาทีที่เห็นตะกร้าที่ทำจากแป้งพัฟเพสตรีอันหรูหราจะออกอาการแค่ไหน
ตอนนี้เราก็จะมา จัดจานกัน
นั่นเห็นไหม
จัดจานแล้วนะคะ
แป๊บเดียว
ครับผม
โอ้ my god น้องตะกามอู้ไฮโซ
อ่านี่ไงแก้ม
มันนึกถึงอาหารฝรั่งเศสจริงๆเพราะเวลาเรากินขนมปังหรืออะไรที่มันเป็นทรงนี้ค่ะ
อืม อ่า
เนี่ย
โอ้โหผมว่าตะกร้าเรานี่มันเล็กเกินไปแล้วครับ
นั่นน่ะสิครับ
น้องก็ว่าเหมือนกัน
นะครับอันนี้ก็จะเป็นคางกุ้ง
อ่า
นะครับแล้วเราก็จะโรยด้วยพริกทอดเมื่อกี้นี้
พริกทอดเมื่อสักครู่นะคะ กรอบเสียงยัง
นะครับผม
อ๋อ
กรอบอยู่เลย
นี่ไม่รอช้าถ่ายเลยนะเนี่ย
ไม่ได้มันต้องเก็บเป็นประวัติศาสตร์ค่ะ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้กินได้นะครับเป็นดอก
ค่ะเชฟ
ดอกไม้กินได้นะครับ
เข็มอินเดีย
อื
นะครับก็จะมีรสชาติออกหวานๆนะครับ
ม
ตัวนี้ก็
ดอกนี่คือดอกไม้กินได้หมดเลย
อ่า
ใช่ครับผม นี่เมื่อกี้ได้ยินเสียงกลืนน้ำลายไปแล้วหนึ่งรอบ
อ่
โอ้
นะครับผมคิด
า
หลายรอบมาก
ว่า
<laughs>
แค่นี้ผมคิดว่าพอแล้วนะครับ
ค่
อ้า
ก็จะ
ะ
ว
ยกจานนี้ให้กับแก้มนะครับ
อ้าว
เป็นผัดโหงวก๊วยเง็กเซียนครับ
เมนูพิชิตฝันของน้องแก้มเดอะสตาร์ครับโอ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยรักมากขอบคุณค่ะ
้ ย
ถือเป็นอาหารเหลาที่มีหน้าตาเปลี่ยนไปถูกดีไซน์ขึ้นมาใหม่ ตะกร้าที่ทำจากแป้งพับเพสตี้ที่มีความหอมของเนย แป้งมีความกรอบนอกนุ่มในทั้งกุ้งปลาหมึกและผลไม้ทั้งห้าถูกเคลือบด้วยซอสที่เข้มข้น ซึ่งรสชาติจะโดนใจและพิชิตฝันแก้มได้หรือไม่ไปลุ้นพร้อมกับคำนี้ของเธอกันเลยครับ
ฮ่องเต้ ได้บัญชามาแล้ว
อ่า
นี่ฉันตักทุกอย่างแล้วนะ
อืม
ดูสิคะ ดิฉันเชฟหั่นให้ทานเลยนะคะเนี่ย พิเศษขนาดไหน
อ่า อ่าละครับผัดโหงวก๊วยเง็กเซียนนะครับอ่าเข้าปากน้องแก้มแล้ว
อื ม
หืมอร่อยมากค่ะ
อ่า
โอ้ย ขออนุญาตนะคะ
อืม
อ่าเธอกินในส่วนของตะกร้าเข้าไปแล้ว
อืม
โอ้คำใหญ่มากอะ
อืม
ที่บ้านตอนนี้คือดูแล้วว่าแล้วหนูเป็นคนกินจริงๆอะไม่มีชิมนะ
อืม
แก้มทำให้พี่แล้วไม่ไหวแล้วแก้ม
พี่แซคพี่แซครอไม่ไหวแล้วครับ
พี่แซกต้องแล้วพี่แซ
รอแก้มอยู่นี่แหละแก้มไม่ชงให้พี่เลยพี่เลยต้อง
ก อ้าวเหรอ
เอาจัดการเองเลย
อ้าวหนูนึกว่าให้หนูกินคนเดียวนะเนี่ย
ไม่รู้สึกเลี่ยนทานได้ตลอดนะเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะ
เนาะ
อืม
รสชาติกลมกล่อมมันที่สุด
อืม
แล้วมันคือรสชาติที่นอกจากคิดถึงแล้วอะค่ะมันมากกว่าความคิดถึงมันเหมือนเพิ่มเลเวลอะ
อืม อ
อืม
ตามืวัยตามอายุตามประสบการณ์ของเรา
ม
อ๋อ
นี่
อืม
แล้วเนี่ยตะกร้าน่ะพอเปลี่ยนมาเป็นแป้งพัฟ
อืม
นี่ครับ
เพสทรีแล้วมันเป็นพัฟที่มันนุ่มกรอบในตัว
ใช่
อืม
คือมันเข้ากันอะแล้วเรารู้สึกว่าเออมันเรียกได้ว่าพัฒนาการของมันคือแบบดีงามเหลือ
อืม
อื
เกิน
ม
happy มาก
ถึง
อันนี้คือต้องเอากลับบ้านน้องพูดแค่นี้
อืม
คือไม่อยากให้แค่ตัวเอง อยากให้ถึงครอบครัวด้วยเพราะว่ามันคือความทรงจำของครอบครัว
อ่า นะต้องให้เขาลองนะครับอืม
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นประทับใจมากจริงๆค่ะ นี่คือต้องพูดต่อไหมคะอยากกินมาก
อืม
อ่าเชิญเชิญเชิญเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องจะได้ถามเชฟเอียนต่อว่า
ขอโทษ
ครับ
อ่าเชฟเอียนครับ
เชิญเลยค่ะคุยกันเลยค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านจะทำตามเนี่ยเชฟว่ามันควรจะต้องอยู่ในขั้นตอนไหนบ้างครับ
อืม ซอสนะครับที่สำคัญเป็นหัวใจในการทำอาหารจีนแบบนี้ครับผม
อืม
อืม
ก็คือการผัดใช้ไฟแรงครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญมากก็คือตัวกุ้งนะครับกับปลาหมึกเนี่ยก็คือทอดจนแบบว่าสุกพอดีเพราะเราต้องไปผัดต่ออีกถ้าไม่
อ่า
ค่ะ
งั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะอมน้ำมันเยอะจนเกินไปแล้วมันก็จะทำให้จานนี้เนี่ยแบบว่าไม่สมดุลนะครับแต่ถ้าสมมติคุณผู้ชมนะครับ
อืม ค่ะ
จำไม่ได้จดไม่ทันนะครับหลังจากจบรายการแล้วเนี่ยครับเราจะมี Facebook Fanpage นะครับสามารถเข้าไปดูนะครับเราก็จะขึ้นให้หมดเลยว่า
อืม
วัตถุดิบมีอะไรบ้างนะครับขั้นตอนการทำเป็นยังไงบ้างนะ
ค่ะ
อ่า
ครับถ้าไม่ทัน ดูต่อได้เลยครับ
อ่าหรือจะดูย้อนหลัง
อื ม
ครับ
ที่เชฟเน้นเมื่อตะกี้นี้ถ้าจำไม่ได้ดูย้อนหลังเลยนะครับใน YouTube Channel ช่องสถานีรักโลกนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
ต้องขอบคุณน้องแก้มมาก
ไปแล้วเหรอคะ
อืม
ไม่ทันตั้งตัวใช่ไหมครับ บ่งบอกถึงความฟินของเธอมาก
อืม มันอร่อยมากค่ะ ขอโทษทุกคนจริงๆ
แสดงถึงความที่แบบน้องแก้มอยากทานมากนะครับแล้วก็แบบว่าเป็นเมนูต้องพิชิต
ครับ
โปรดจริงๆค่ะ
ฝันน้องแก้มนะต้องขอบคุณน้องแก้มนั่น
ครับ
โอ้ยินดีมากขอบคุณเหมือนกันค่ะ
แหละเพราะว่า นะเพราะว่า บอกตรงเลยพี่เฝ้ารอเมนูนี้ของน้องแก้มมากๆเลยตอนเชฟเอียน้
โอ
อืม
รังสรรค์ออกมานะครับ
ครับ
ค่ะ
อ่าก็หวังว่าคุณผู้ชมทางบ้านจะชอบเหมือนอย่างเราทั้งสามคนนะครับกับเมนูผัดโหงวก๊วยเง็กเซียน
ค่ะ
นะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับในวันเสาร์หน้าบ่ายสองโมงสิบห้าทาง Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม แห่งนี้วันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญน้องแก้มครับ
แน่นอนค่ะ
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด
ใครที่ดูเมนูแก้มจบแล้วนะคะ และอยากชมเมนูอื่นๆนะคะ สามารถติดตามได้นะคะทาง YouTube Channel ช่องสถานีรักโลกค่ะ